ชมพู่แนะนำตัวเลยฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อชมพู่นะคะ พิมชนาค่ะ อายุ สามสิบแปด ปีนะคะ ทำเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่การตลาดออนไลน์ให้กับบริษัททัวร์ของคุณเบลล่าค่ะ
อ๋อ เห็นไหมสาวหวาน
อืม
กิจการภายในครอบครัว
เออ
คุณนิวกับคุณเตบอกว่าไม่จริงเขาไม่ได้เป็นแฟนกัน
เออ
โชว์ให้ดูหน่อยว่าเป็นแฟนกันจริงๆ ไม่ได้รับจ้างออกรายการหนึ่งสองสาม
อืม
อ๋อ ชัดไหม
รู้จักกันเพราะว่าต้องทำงานร่วมกันเหรอฮะหรือยังไง
อ๋อ เริ่มจุดเริ่มต้นคือมันจะมีกลุ่มพวกเขาเรียกว่าผู้หญิงกับผู้หญิงอะนะคะเป็นกลุ่มลับของผู้หญิงอะค่ะ
อ่าอ่า
แล้วคราวเนี้ยต่างคนต่าง add แต่ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซกัน
เดี๋ยว
อ่า
นะคะ
แสดงว่าคุณชมพู่เนี่ยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาโดยตลอด
ค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
คุณเบลล่าด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็หลังจากนั้นเนี่ยพอต่างคนต่างเข้ากลุ่มเขาก็จะโพสต์แบบโพสต์แลบลิ้นบ้าง
อืม
คือคือสายอ่อย
อืม ฮะ
โพสต์แลบลิ้น
แลบลิ้นคือยังไงอ่ะ
อย่างนี้ล่ะค่ะ
อ๋
แล้ว
แล้ว
อ
ทำไมเขินอ่ะ
ก็อ่อย
มันสื่ออะไร
ทำไมทำไมรู้สึกอะไร รู้สึกอะไร อ๋อโอเค
แล้วก็เขาบอกว่าอ่อยโดยการแลบลิ้นคืออะไร
ก็
ใช่ไม่ค่ะ
วะ
ไม่โพสต์น่ารักน่ารักให้
คือคำพูด
อ๋อ
คน
ใช
โพสต์น่ารัก
เข้าไปกดไลค์ไง
่ใช่
อ๋อโพสต์น่ารักให้คนเข้ามา add
เอ อ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะให้ให้คนในกลุ่มหญิงรักหญิงอย่างเงี้ยเข้ามาคอมเมนต์เขาเขาก็จะแบบว่าวันนี้อ่อยนะคะ
อ๋อ
อ่อยตอนเช้าอะไรอย่างนี้เอือสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอตอนเย็นพอตอนบ่ายก็อ่อยยามบ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม
อืม
เออ
เขาก็จะ
แล้วไลค์ดีไหมไลค์ดีไหมเวลาเราโพสต์อ่อยอ่ะ
เพียบค่ะ
อุ้ยลุย
เออ
โพสต์อ่อยไลค์ดีมาก
นั่นน่ะสิ
ใช่
แล้วในกลุ่มอ่ะคนเยอะแยะมากมายทำไมถึงมาเจอกันได้ฮะสองคน
ค่ะ
อืม
นี้
คือเราไม่ชอบเลย เรารู้สึกว่าการเรียบเอ้ยแลบลิ้นเนี่ยคือไม่สุภาพสำหรับการโพสต์ Facebook ในตัวเราเอง
เห็นมะ
เราดู
อ๋อ
อืม
อุ๊ยไม่สุภาพเลยดูแบบอุ้ยดูอ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะกดไลค์ให้กับทุกคนโดยเป็นรูปหัวใจ จะกดให้ทุกคนยกเว้นเขา
อ่า
คือไม่กดเลย เรารู้สึกแบบ
ไม่ชอบเขา
ไม่ชอบเลยไม่ชอบ แล้ววันหนึ่งค่ะ แต่ตอนนั้นเรายังจำไม่ได้นะคะ ก็คือเขามาเล่าให้ฟังทีหลัง
อืม
เราไปกดหัวใจให้เขาไปโดนปุ่มโดยที่เราไม่รู้เรื่อง
อ่า
อ่าแล้วหลังจากนั้นเขาก็ทักเข้ามาใน inbox เราไอ้ที่เราทักเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกเราเหงา
อืม
เฮ้ยไม่มีคนคุยแล้วอะคือแบบโสด
อยากอ่าน อืม
แล้วไม่มีคนคุย เออวะทักมาบ่อย เอาวะคุยก็คุย
อ่า
<laughs> ก็เลยก็เลยทักก็เลยคุยกับเขาไป
อืม
คุยไปก็คือคุยไปเฉยๆนะคะ ไม่ได้คิดอะไรกัน
อืมแก้เหงา
ใช่ค่ะ ก็คุยกันแก้เหงานานมากที่จนวันปีใหม่ ปีใหม่ก็มีเขากลับมาจากเมืองต่างประเทศละ มาอยู่เมืองไทย เขาก็เลยชวนเราสวดมนต์ข้ามปี
อ่า
เราก็เฮ้ยสายอ่อยทำไมมาเป็นสายบุญวะ
อืม
อ๋
อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนตลอดระยะเวลาที่คุณอ่อยมาเนี่ย
อ
ไม่มีใครมาติดเบ็ดคุณเลยเหรอ
ค่ะ
<laughs>
หมายถึงว่าเหยื่อของคุณเนี่ย
มีมาบ้างไหมฮะ
มีค่ะ แต่ก็ไม่ได้สนใจเหมือนกับที่สนใจเขา
อ๋อ
ไอคนที่เข้ามามันแบบ
คือคนที่มาไลค์รัวๆอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจแต่เผลอไลค์แค่ครั้งเดียวก็
เฉยๆมันไม่ท้าทาย
ใช่ค่ะ
คือชอบคนนี้เลย
อืมชอบการ
เออ
challenge เออ
แต่ทีนี้เขาพาเข้าวัด
แล้วยังไง
ไม่ค่ะ ไม่ได้พาเข้าวัดค่ะเป็นการออนไลน์กันโดยต่างคนต่างไปคนละวัด
พาไปสวดมนต์ ไปจากที่หนึ่ง
ใช่
อ๋อ
เราไปอีกที่หนึ่ง
แล้วก็ไปอีกที่หนึ่ง เขาทำบุญบ่อยมาก ทุกวันพฤหัสเขาจะต้องเข้า เข้าวัดทุกวันพฤหัสเราก็เลยรู้สึกว่าเออเขาน่าจะเหมือนประมาณว่าอ่อยเล่นอ่อยเพื่อเหมือนมีกระแสแต่จริงๆแล้วเขาชอบที่จะเข้าวัดมากกว่า
ฮะ
อืม คุณถูกใจอะไรในตัวคุณชมพู่
เขาเป็นผู้หญิงที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เอ่อเรียบเรียบคือเป็นแบบเนี้ยฉันเป็นแบบเนี้ยฉันก็โชว์หน้าว่างแบบเนี้ยโดยไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบเออมันน่าอืมมันเรียลมันไม่ต้องเฟกอะไรอย่างเงี้ย
มันเรียลดี มีการวางแผนอนาคตกันว่าไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้คุณเบลล่าเปิดบริษัททัวร์ค่ะเราก็เข้ามาทำการตลาดให้เขาก็อยากจะแบบทำธุรกิจเราสองคนให้มันมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนเพื่ออนาคตเพราะว่าบางทีคนเราชอบคิดแต่ว่าผู้หญิงกับผู้หญิงคบกันผู้ชายกับผู้ชายคบกันมักจะไม่คิดถึงอนาคตมักถึงคิดแต่ว่าเอ้ยสนุกสนานคบไปวันๆแต่เราสองคนนี่คือตั้งใจคบกันแล้วก็จะสร้างอนาคตก็ทำบริษัทนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม วันนี้มารายการเราแล้วมีอะไรอยากจะบอกคุณเบลล่าบ้าง
ก็ขอบคุณที่เหมือนเป็นแม่บ้านที่ดูแลทุกอย่างแม้กระทั่งเสื้อผ้าแต่งตัวหน้าผมทุกอย่างวันนี้มา
เหรอ take care
นี่ชุดวันนี้
คุณเบลล่า
เขาเลือกให้เหรอฮะ
คุณเบลล่าจัดการให้หมดเลยค่ะ
โอ้
เนี่ยเวลามีแฟนเป็นเพศเดียวกัน
ชอบเห็นแฟนสวย
เออ เบลล่ามีอะไรอยากจะบอกคุณชมพู่บ้างคะ
อืม <coughs> ก็ขอบคุณที่เดินเข้ามาช่วยกันแล้วก็ไม่ได้ขี้เกียจช่วยกันทำมาหากินเราเป็นผู้หญิงที่ลุยพร้อมกันช่วยกันทุกเรื่องเข้าใจทุกปัญหาขอบคุณที่เข้ามาในชีวิต
อ๋อรายการเราขอบคุณเหมือนกันนะคะ ที่มาโชว์ในรายการเราวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณฮะ
ผมมาครับ
ฝากมาดูไปด้วยฮะ